ได้คุยกันก่อนไหม
ไม่เป็นไร
เพราะว่าทางญาติเนี่ยเขามีอะไรอยากจะถามก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมก็ต้องไปเยี่ยม
อย่างนี้ คือตอนเนี้ยทางครอบครัวเขามีติดอยู่ส่วนหนึ่งคือผมอะถามน้องนะ ว่าตอนเนี้ยอย่างที่เมื่อวานที่ไปออกรายการอะมันมีคำนึงอะที่ครอบครัวเขาทักใจ
ไม่เป็นไร กัน เอานะ วันนี้เรามาขอโทษก่อน
ท่านนายกผมถามนิดนึงนะเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่น้องอะเขาควรที่จะต้องสู้ด้วยตัวเอง
ขอขอเถอะ แง แง
ไม่ใช่ถ้าท่าน
ผมเข้าใจ ผมเข้าใจแล้วคุณการผมให้หมดแล้ว
นะ
แล้วเดี๋ยวน้องครับ ยังไงก็ต้องไปเยี่ยมคุณลุงคุณป้า วันเนี้ยเรามามาเออสื่อผมผมเห็นใจผมมั่งผมเหนื่อยแล้วนะลูกผมก็
ท่านต้องเห็นใจทางครอบครัวเขาบ้าง
อ้าวอ่ะ ขอขอโทษดีกว่า
นะครับ
แต่
นะ
ก็
อันนี้มัดมือชกเกินนะอันนี้มัดมือชกเกินนะครับ
ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ทางพี่นุกพี่นิกนะครับ
มัดมือชกเกิน นะครับ คือวันนี้ทางครอบครัวเขาอยากได้ความจริงใจจะถามท่านก็ไม่ให้ถามท่านก็จะมาเอาภาพเพื่อที่จะไปลดในส่วนของเอาไปเยียวยานะครับ นะ
ผมก็ขอโทษพี่นุกพี่นิกแล้วก็คุณลุงคุณป้าด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ร้องไห้แล้วเหรอหนู
แล้วก็เรื่องค่าเสียหายทั้งหมด ค่ารถค่าพยาบาล ผมยินยอมที่จะดูแลให้นะครับ แล้วก็เรื่องที่ผมไม่ได้ไปดูแลเมื่อวันแรก ผมผมยอมรับว่าผมตกใจจริง ๆ ครับ ผมไม่ผมไม่ได้มีเจตนาจะหนีไปไหนครับพี่ ผมก็รู้สึกผิด ที่ว่าทำให้คุณลุงคุณป้าเจ็บ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามองย้อนไปเกิดว่าเป็นครอบครัว ผมดูเป็นพ่อแม่ผม ผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน มาวันนี้ผมก็ตั้งใจจะมาขอโทษนะผม แล้วก็ขอโอกาสสังคม ว่าให้สังคมให้โอกาสผมหยุดด่าผมครับ
พี่ถามนิดนึงทำไมวันนั้นเราไม่เรียกรถพยาบาลอ่ะเพราะอะไร
นะครับ
ทำไมทำไมวันนั้นเราไม่เรียกรถพยาบาลเพราะอะไร
ก็จัดแล้ว
ยังไงครับท่านนายกครับผมวันนี้ที่
ไม่เป็นไรครับ
เท่ากับวันนี้คือเรายังไม่อยากจะเอาพวงมาลัยให้เหรอครับ
ไหนๆมาเจอกันแล้วเพราะผมมาขอโทษเจตนามาขอโทษอะนะ
ยังไงอะ